และนี่นะคะก็เป็น finish look ของดาวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับพบกับดาวอีกแล้วนะคะที่ Dujdow Channel ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดาวนะคะผมยาวแล้วก็แบบผมดูสวยสุขภาพดีสักทีหลังจากที่แบบว่าผมเสียมาร่วมปีวันนี้นะคะเราจะมาทำผมให้ดูกันค่ะเป็นทรงผมที่ดาวรู้สึกว่าทำบ่อยในช่วงนี้เรียกได้ว่าทรงนี้เป็นทรงกันตายเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้นะคะทำแล้วรู้สึกว่าสวยดูไม่ชมตัวเองไปใช่ไหมนี่แบบไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองใช่ปะได้เลิกทำทรงผมทรงนี้พอดีเพราะว่านี่เดี๋ยวตอนนี้จะออกไปข้างนอกพอดีนะก็มาทำกันเลยแล้วกันทำง่ายๆเลยโอ้ย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีนี่เลยนะคะที่ม้วนผมแกนไฟฟ้าอันนี้ดาวเลือกขนาดกลางนะคะแต่ดาวไม่รู้เหมือนกันว่ามันขนาดเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งเลยคือที่เราจะใช้วันนี้ก็คือนี่ค่ะเป็นไดร์ของไดสันนะคะใช้คู่กับหัวตัวนี้นะคะปึ๊บอันนี้นะคะเดี๋ยวดาวจะทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงเนาะอ่ะทีนี้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากการแบ่งช่อผมก่อนเลยค่ะซึ่งดาวจะทำเป็นครึ่งบนครึ่งล่างนะคะก็ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถอดตุ้มหูก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีการเกี่ยวกันหูขาดเกิดขึ้นได้ตุ้มหูใหญ่มากข้างบนกับข้างล่างนี้นะคะแล้วก็แบ่งเป็นช่อซ้ายขวานะคะเพื่อจะทำให้มันง่ายขึ้นนั่นเองนี่เลยจับเป็นช่อๆอย่างนี้เลยนะคะช่อขนาดกลางนะคะความร้อนนะคะเราเปิดอยู่ที่180นะคะถ้าใครที่ผมเสียมากแนะนำว่าให้ใช้ความร้อนที่ต่ำกว่านี้นะคะแต่ว่าผมดอนเนี่ยคือมันสุขภาพดีแล้วเงี้ยคือจะม้วนจะดัดจะอะไรก็ได้ happy เวอร์นี่นะคะทำวิธีอย่างนี้นะคะ ไปอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ลูดลงไปก่อนนะคะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายให้ทั่วถึงทั่วเส้นผมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆม้วนขึ้นอย่างนี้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 เลยแค่นี้แล้วก็รอทิ้งไว้นะคะอันนี้คือดาวม้วนเข้าหรือม้วนออกไม่รู้ดาวไม่แน่ใจแต่ว่า ม้วนเข้าป่ะอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนะคะก็รอค่ะสักประมาณ 10-15 วินาทีทำออกมาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะจนทั่วทั้งศีรษะค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาอย่างนี้นะคะนี่ฟึบ ใช้แกนม้วนไฟฟ้านี่ก็ต้องมีสติกันนิดนึงเนาะไม่งั้นมันก็อาจจะแบบ ลวกคุงลวกคอได้แล้วเคยปะเคยลวกปะหู อย่างแสบแผลเป็นนี่เป็นนานเลยเนาะเวลาทำแล้วว่าอย่าเพิ่งไปสางมันนะไม่งั้นอะลอนมันจะคลายตัวเร็วระหว่างวันมันจะแบบ ไม่เป็นลอนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันแบบม้วนเป็นแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสางทีหลัง เราจะทำช่องล่างเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาทำช่องบนต่อเลยค่ะ เสียงสองเสียงสองทำไมเนี่ย
หลังจากทำช่อข้างล่างเสร็จแล้ว ก็มาทำช่อข้างบนต่อเลยค่ะ
เรามัดทิ้งไว้ก่อน มัดโง่ๆเลยมัดไปเลย และนี่นะคะเราจะมาทำตรงข้างหน้าก่อนค่ะส่วนที่สำคัญที่สุดจับออกมาหนึ่งช่อนะคะทำแบบนี้นะคะค่อยๆเอาผมเนี่ยสอดเข้าไปใน แกนม้วนผมแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เริ่มตั้งแต่โคนผมเลยนะค้างทิ้งไว้แบบนี้เลยแล้วอันอื่นก็ม้วนเหมือนเดิมม้วนแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยมันแบนกว่านิดหน่อยใช่ไหมคะแบนกว่าข้างหน้าเราก็จะทำแบบนี้ค่ะทำเหมือนจับเป็นเส้นเล็กๆขึ้นมานะคะแบบนี้นะแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นเหมือนแบบ ม้วนเหมือนไอ้ตรงข้างหน้านะคะมันจะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยดูมีวอลลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะจะเป็นช่อเล็กๆพอนะคะ แบบเป็นเสี้ยวๆอ่ะเห็นป่ะมันก็จะแบบดูแบบ พองอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบดูแบบค่อยๆพองขึ้นมาอะไรอย่างงี้แบบลอนอันไหนที่เห็นว่าแบบผมมันยังแบนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทำแบบนี้ สำหรับคนที่ผมหนาก็จะนานหน่อยเป็นว่าเดี๋ยวคลิป ต่อไปคลิปหน้าๆจะมาแบบว่า สอนทำผมให้แบบรวดเร็วและออกจากบ้านได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างงี้ละกันถ้าใครชอบเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากดูนะคะเดี๋ยวจะ ทำให้ดูละกัน อ่ะพอได้ประมาณนี้นะคะ ผมเราเนี่ยก็จะลอนเด้งเบอร์แรงขนาดนี้นะคะแต่ว่าการที่มันเป็นลอนเด้งขนาดนี้บางทีอ่ะสำหรับบางคนก็อาจจะชอบไงแต่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเชยไปนิดนึงนะแล้วคือดาวอะไปเวิร์กช็อปกับพี่ก้องไฮฟ์ซาลอนมานะคะเขาก็สอนว่าวิธีการที่จะทำให้ผมมันเป็นธรรมชาติเนี่ยก็คือการที่ใช้ไดร์นะคะเป็นไดสันนะคะกับหัวฝักบัวตัวนี้นะคะดาวไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะชื่อที่มันแบบเป็นทางการที่แบบจริงๆแล้วนะแต่ว่าดาวเรียกว่าหัวฝักบัวเอารดน้ำได้ปะเนี่ยอันนี้แหละเป็นตัวพีคมากที่จะทำให้ผมเราเนี่ยดูเป็นแบบว่าดูเป็นลอนธรรมชาติมากยิ่งขึ้นผมแบบสไตล์ญี่ปุ่นวิธีการก็คือนี่แหละค่ะเปิดไดร์ของไดสันนะคะที่ระดับความเย็นปิดความร้อนไปเลยนะคะเปิดลมที่ระดับ2ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำแบบนี้นะคะเอามาจ่อแค่นี้เลยนะคะ จ่อทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะช่วยเซ็ตผมแล้วทำให้ผมดูกระจายกระจายมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะบอกว่าไอหัวฝักบัวตัวนี้นะคะคือมันเอาไว้ใช้กับคนที่ผมหยิกมากๆดัดผมมาแล้วไม่อยากให้ผมเสียทรงมากตัวนี้นะคะมันก็จะช่วยเหมือนแบบว่าเซ็ตให้มันแบบว่าไม่ทรงไม่เสียมากส่วนใครนะคะที่ไม่มีไดร์ของไดสันนะคะก็แนะนำว่าให้เป็นแบบว่าวิธีก้มอ่ะแล้วก็ สางๆออกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสะบัดขึ้นมานะเดาว่าเดาก็โอเคแหละสำหรับทรงนี้นะมันดูแบบมีอะไรเป็นคนที่ดูผมสุขภาพดีจังดูผมสวยจังอะไรอย่างงี้นะคะก็โอเคแล้ว อันนี้นะคะก็เป็น finish look ของดาวค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะทรงผมทรงนี้ค่ะที่ดาวทำนะคะ ซึ่งมันง่ายมากนะคะ แค่มีโรลม้วนผมเป็นอีกทรงหนึ่งที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ดูสวยด้วยเนาะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย